นะครับก็ขอข้ามมาตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเราได้รู้ไปแล้วว่าคืออะไรครับต่อมาครับสิ่งที่เราต้องรู้เลยก็คือนิยามตัวแปร นะครับนิยามตัวแปรนะครับอยู่ตรงไหนครับอาจจะอยู่ตรงในบทที่1ของเราใช่ไหมครับอย่างเช่นนิยามศัพท์เฉพาะ คืออะไรยังไงบ้าง นะครับนิยามศัพท์
นะครับตัวอย่างเช่น
ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับที่อธิบายเมื่อเช้าเห็นได้ครับแต่ว่า มีผมใน วัตถุประสงค์ครับก็คือในที่หนึ่งของเราใช้ตัวในคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง นะครับตัวอย่างของกลุ่มผู้สามกลุ่มนะ ดีนะครับที่สังคมครับที่ก็จะที่การทำงานใช้โปรแกรมก็อ่านว่าเป็นแบบนี้นะเมื่อประสงค์ของเรามีขอแค่อย่างเดียวตอนนี้เขียน เราจะมี และง่ายเลยครับว่าแต่เรามีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้า ที่ตลาดต้องบอกจริงๆครับอันนี้ น้ำ นี่ไม่ใช่น้ำนี่เป็นของครับ เรามาฟัง เรา
นะ
เพื่ออะไรครับ ให้เรานะครับทำกันนะครับ ขวานะครับขวามือซ้าย มีไฟ ไม่มี นะครับคำว่าคณะกรรมการต้องพิมพ์เลยนะครับที่ขวา จากการในคอมพิวเตอร์ได้คอมพิวเตอร์วัตถุประสงค์ที่กลุ่มของหนึ่งเพื่อพัฒนาสร้าง แล้วก็ เรียนปีการศึกษา62ก็นะครับในปี62ครับเราไม่ใช่เราไม่เป็นเราเป็นนะตรงกับส่วนสายการศึกษาเราที่เราไม่ได้ของใหญ่อยากจะเลือกที่ที่นะที่ศึกษาไปให้ควรจะต้องมีการความคิดนะครับการได้ตัวนี้ ถ้ามีอีกตัวเป็นหลักตัวนี่ก็เป็นสองจุดเด่นนะครับสองจุดเด่นมากน้อยบ้างนะที่จะบอกว่าสื่อการเรียนรู้หมายถึงอะไรโปรแกรมที่หมายถึงอะไรที่มันให้ตัวอย่างนะก็จะรู้นะหมายถึงข้อสอบโปรแกรมที่ถ้ามีหมายก็มีข้อจะจากเนาะการการเรียนรู้เป็นภาษาและภาษาก็จะเป็นที่เป็นก็หาไม่ได้ก็ มาดูนะครับว่าสลับอะไรบ้าง ผู้ของมีอย่างมีสองข้อแล้วขั้นค่อนข้างนะครับ ค่าของนี้ค่อนข้างเยอะมากของว่าตรงนี้ของเรามากแต่ก็บอก เพราะอะไรนะว่าผู้นั้นมันใส่นะคือครับอาจจะศึกษาพัฒนาการสอนเรียนการเรียนอะไรเป็นแบบ เป็นรวม คืออะไรบ้าง สิ่งที่เราที่ศึกษาเราแบบที่หนึ่งขนาดของการสอน สามในใน แล้วก็มีคำว่าสื่อการพูด เป็นว่าการเพื่อเองนะครับการศึกษาด้วย ว่าก็มีการที่เราดูแต่ครับโอ้ยโอ้ชอบนะ มาข้อสองก็คือครับศึกษาหนึ่ง ศึกษาสองความใจ สามนะครับผู้ใช้สื่อการ แล้วก็หมดค่าขนาดของเราจะทำยังไงครับ ผมเองบอกให้ต้อง จะง่ายเลยที่การให้นะให้เก็บก่อน เราก็รู้ว่าข้อสอบคูณนั่นคือยังไงเนาะ 10 คูณ 6 หาร 100 ของเราแรกนะ ครูก็มันก็ครูไว้ค่าเนี่ยแล้วก็ด้วย ตอนนี้ ก็จะ ครับนี้พอถึงสองใส่เราขนาดอยู่ที่5 5คูณ40หาร100 2 5 2 4เป็น2แล้วนะครับว่าแบบความที่เราได้1 1 2 5 5 4 2 6 4 8 8ต้องเขียนนะมีการวิเคราะห์แบบนี้ มีใครไหมเกี่ยวกับการไปสู่การหาค่าร้อยละก็คือง่ายๆถ้าจุดน้อยการก็เราแต่ ไม่ต้องมีข้อเสียครับ ข้อเสีย นี่ครับ ตัวอย่างที่ทดสอบด้วยตนเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างการข้อมูลที่แล้วนะครับนี่คือไปขึ้นแล้วครับเราก็จะเข้าสู่ตรงไหนครับนักศึกษา เข้าสู่ข้อครับ นี่คือเข้าสู่ข้อครับเขาเรียกว่า การประเมินเราก็ว่าสิ่งที่เราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราก็ไปที่ เราดูของเราสำหรับในการวิเคราะห์โครงสร้างข้อมูลเครื่องมือที่ทำในการของเรา ถ้ามีสายครับไม่มีสงสัยนะครับอาจารย์ขอเบรกเนาะสัก15 นาทีนะครับให้บทละเอียดมากนาทีเนาะ